สำบายดีพี่น้องไอ้ายไส้สิกลับแล้วเด้บาทนี่ <laughs> สิกลับแล้วสิกลับแล้วพะนะเพิ่นมีธุระ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เพิ่นมีธุระ
ป๊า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 เอาสี่เมื่อแล้วนะ
คือว่ากินข้าวเที่ยง
เข้ากินน้ำ
โอ
ข้าวนี่
ก่อน
้ยมาอยู่นี่เปลืองแต่เขา
ก่อน โอ้ก็กินข้าว
อ๋อ
ก็กินข้าวสิเปียงหยังเบิ่งดูข้าวเต็มหน้าอยู่พุ่น
กันว่าที่เย็นกินเมื่อกี้ไหมนี่กินอีกไหมปานหนังไทยไว้ยบ่มีหยังกินแต่เขาเนาะ
กินกินกินข้าวครับนั่นแต่น้ำว่ากินแต่ข้าวเลย
สิไปไสต่อก็บัดนี้
ไปเฮ็ดงานตัว
มันสิไปใส่อำเภอใดมื้อนี้
คูเมืองเด้
อืม
ไปนี่ละไปนี่พุทธสงฆ์
ว่าสิมาเฮ็ดเทียงหน้าหน่อยไว้แต่อยู่นำแม่
อืม
แล้วรอบหน้าคือสิได้อยู่
บ้านไม่ชัยพจน์
อืมบ่ไกลดอกมันไม่ใช่พดออกไป
ไล่ไปพุทธไทยสงฆ์
จะสิไปเส้นใดบัดนี้
ไปเส้นนี้แล้ว
สุขคุณ
แมนเขานี่
สุขคุณละตรงเลย
บ่ตรงหรอกมาล็อกงอกแงกแล้วนี่
บ่ได้เม็ดฮอดสามแยกเลย
ฮอดแยกกุลังนี่เห็นวะตรงไปเลย
แม่นตรงเลย
แมน
ตรงสอดออกบ้านโศกเก่า
แมน
เข้าบ้านปอพันปอพันเลี้ยวขวามาตรงห้อง
แมน แมน
ไปฮอดบ้านนั่นอิหยังเขาเลี้ยวซ้ายเขาหน้าโพ
ไปทางหน้าโพ
อืม
บ่เข้าหนองสองห้อง
บ่มันจะมีแยกบ้านมันอยู่ดอก
เข้าหนองสองห้องมัน อ้อมมันนอกพื้นที่
บ่ทันได้ฮอดหนองสองห้องแล่นไปเส้นมันสิเขียนว่าหนองสองห้องเปื่อยน้อยแล้วเลี้ยวขวาบับจะน้อยก็ไปฮอดสิมีทางแยกบักใหญ่จากคันไปบนถนนแปดเลนบ่ติบ่ได้ส่ง
อืม มองป้อม
เออ
มองป้อมเขาเลี้ยวขวา
อืม
งับ
ปั๊บเขาเดียวฮอด
แค่ปากซอย
มันบ่ไกลอีหลีเด้อพี่น้องบอกเลย
คือว่าสิแวะบ้านแพงก่อนพะนะไปเบิ่งเสีย
แยกกัน
ไปหาเบิ้งเสือแล้วไปซื้อเสือมากันนะ
พะนะ
อืม
มีขายบ่ให้สนับสนุนด้วย
จะใส่แต่เสียคาราบาวเลยไหมว่าติ
เออปฏิวัติใส่
ให้สนับสนุนเบิ่งกันหน้าว่าติ
เออว่าแต่เอออะปะตะตะตะเราก็สิไปแวะเพชรลำเพลิน
เออไปเสียคาราบาวเถอะ อืม
ไปยังเพชรลำเพลิน
ยามพี่น้อง
เอา ไปเล่นน้ำมันรถเมล์
อืมน้องรถเมล์อยู่หันน้องเอิญอยู่หันน้องปวง
อ๋อ
เออไม่ใช่พวง
เออมีปวงอยู่หัน
ไปเคลียร์กับยายพวงแล้ว
นั่นเออ
เคลียร์แบบใดล่ะอ้าย
โทรหาก่อนนะ
เพื่อคือฮอดแล้วนี่ล่ะ
กำปั้นตีจากบาทมันกันนะ
เออ เออ
ไปยังไงโทรหามันกันนะ
กับปั้นตีเลยบ่
เออต้องมีปัญหาหยัง
เออ
หยอกหักกันคือเก่าล่ะ ไปอยู่ใส่ก็คือเก่าล่ะ
งานหักแย่งกันคือเก่า
ก็ยังว่าล่ะที่เห็นผิดกันที่หยังคอยยิบไปหาพี่หาน้องคอยยิบไปได้ติ
แม่นพยายามอยู่หันก็มียายปวงรถเมล์น้องเอิญ
อืมเฮ็ดแต่มันฮู้จักกันแล้วเนาะ
แล้วก็ผู้ใดก็หึออกไปอยู่หันแม่ มีงานแดนเซอร์บ่มีเลยเนาะ
บ่มีดอก
เซอร์บ่มีมีแต่นั้น
นี่ล่ะเป็นพี่เป็นน้องกันแหละพี่น้อง
แวะไปหาอันนั่นเด้อแวะไปหาอันไอ้ปู
ไปหากินปิ้งไก
ไอ้ปู่พาแวะเข้าไปไหว้พ่อใหญ่นำ
ฮัลโหลปะพุชิปะอยู่ไสไปหาแจกหยังบ้านไผเอาเจ้าบ่ไปพูดลังกาน้ำเพิ่นติเจ้าบ่ไปพูดลังกาน้ำเพิ่นติเอาจากแล้วคือว่าได้ติดตามศิลปินดังแท้ <laughs> ไปอยู่บ้านปายุทธนี่แหละเว่าพื้นเจ้าอยู่นี่
อ๋อ
เว่าพื้นตัวเนาะข่อยนึกว่าเจ้าอยู่บ้านแพงข่อยเลยสิแวะไปเล่นน้ำเอาขายอันอยู่หม้องใดร้านอ๋อทางบ้านอาจารย์ปูสนชัยบ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดเอาบ่เผ็ดโอเสีเอาสั่นคันอยู่ทางพุ่นมันคนละทาง เออ มันคนละทางโอเค โอกาสหน้าค่อยว่ากัน จุ๊บจุ๊บ
แสดงว่าไปขายของ
ตำสมอยู่เผ็ดบ่สั่นว่าบ่เผ็ดแล้ว
เพชรบ่เพชรก็สิฮู้น้ำเจ้าติว่าติ
จักเป็นบ่เป็นแล้วก็บ่ได้ตำน้ำเจ้าอะติ
เอาเดินทางปลอดภัย
นี่งานงานอดิเรกงานอดิเรก
เดินทางปลอดภัย
แม่นอยู่
เดินทางปลอดภั
ว่าง
เนี่ยผู้เฒ่า
ย
ๆอืม
เป็นจั่งซี้ล่ะ
อยู่ซื่อๆบ่เป็นติ
อยู่ซื่อบ่ได้ฟุ้งซ่านนะ
แม่นต้องคอยเฮ็ดทีละเล็กละน้อยไปจั่งซี้แหละพี่น้อง
เออ ผู้นั้นแล้วแล้วค่อยเปิด
อืม
ก็พอดีตัว เปิดวง
แม่นก็สิเร่งซิ
ก็ได้มานอนผีก่อนตัว
นี่ล่ะ นี่ละสิเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้นี่ละภายใน
จากนี้ไปบ้านแพงจากโลแปดป่ะ
บ่บวกหน้าบวกหลังก็16โลได้อยู่ดอก
สิบ
อ๋อเขาแล่นเขาโกสุมก่อนนี่เนาะ
แม่นครับ
แล่นเขาโกสุม
ไอ้ก็ออกซอยเจ้ามานั่นล่ะปั๊บจังใกล้แต่ว่ามองง่ายที่สุดก็คันมันไปเล่นน้ำหนังปูน้ำยูโรก็ตรงเลย
มันขวาว
เออ มันจังบ่ซอกแซกอิหยัง
อยู่ไสอยู่คนละบ้านจ้ะเลย
อยู่
ก็อยู่บ้านเฮานั่นล่ะ
แกแต่ว่าแกอยู่นอกทางไปทางพุ่นทางมันขวาวพุ่น
ว่าแกขายอยู่นี้
ทางที่เขา
บ่ทันได้ขายบาย
ที่คันบ่ทันขายเจ้าออกเจ้าออก เจ้าออกกลางบ้านเฮาเด้อตรงอย่างเดียวกกโพใหญ่เฮียนเราอยู่ซ้ายมือว่างๆผู้เดียว
บ่ต้องบ่ต้องไปทางวัด
ก็ไปทางวัด
ก็วัดนั่นล่ะอ้าย
อ๋อ
ออกวัดไปแล้วไม่วิดวัดไปแล้วนี่มีกกโพใหญ่อยู่อยู่อยู่กลาง
โอเค
อยู่ข้างทางนั่น
ทง
เออเออ
ล่ะ
บ้านอยู่
อยู่ข้างทางนั่น
บ่ยากดอก
บ้านเราอยู่ซ้ายมือกลางทงหน้าผู้เดียวเลย
คัน หาบ่พ้อข้อยก็สิหาสุมอิหยังจากไทบ้านออกมาพอได้ถาม
บ่แม่น เรือนอยู่ติดทางเลยเรือนเขานั่นน่ะ
เฮียนเราอยู่ติดทางครับ อยู่กลางอยู่กลางทงหน้าผู้เดียวใส่มือ เรียนผ่านหน้าวัดออกไปน่ะ
นั่นตัว
ยามแล้วแล้วว่าทีนี้คันสิคันสิออกไปบ้านแพงก็บ่ต้องวนซอกแซกไอ้เจ้า
บ่จักอ้าย
ออกถนนแล้วสิไปบ้านแพง
บ่คันนั้นก็ให้ปู่ให้ไอ้ปู่
เบิ่งเวลาคันเวลาคันเวลามันมีก็ค่อยไป
พามาเบอะพามาดอน
อืม
เพราะว่าข้อยนัดเขาบ่ายสี่โมงอยู่พู้น
อืม ทีมงาน
อืม
อ่าต้องพอกันไหมกันเนาะผมบ่ได้กินข้าวน้ำกันก็
อันนี้ก็แวะไปเรื่อยสวัสดีครับผม
คัน
ครับเดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยค่ะ
วนตรงนี้ก็ได้เนี่ยจวดไปเลี้ยวไปนี่
บ่มาทางใดข้อยสิไปทางนั้นตั่ว
คันซั่นคันพวงบ่พาอ้ายเลาไปจักคราวอะ
รอบหน้ารอบหน้า
ครับ
ข้อยสิมาอีกอยู่
รอบหน้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่
มาตัวบ่มาจังได๋ฮู้ฮู้ที่แล้วบัดทีนี้
เออ จวดจ้าดข้อย
ว่าสิมาเฮ็ดหน้าแปลงสาธิตให้อยู่นี่พี่นาย
เออบ่แล้วบ่ปีหน้าดอกปีนี้ล่ะ
สาธิตตัวอย่างบ่
อืม
บ่สาธิตยากดอกเอาเฮ็ดอีหลีเลย
เฮ็ดเลย
ก็เฮ็ดอีหลีแหล้ว
แจ๋ว
ไปแล้วพี่น้อง นี่แหละทะลุมิติอีหลีตัวนี้
ขึ้นจากไปก็ไปขึ้นจากมาก็มาเด้อนี่ไปดังเอาเด้อ้
ไปแล วถอยดากได้บ่ล่ะ นี่ได้บ่กลับได้บ่
กลับอยู่หันได้นั่น
กลับได้บ่ล่ะ
ได้รถเขาขับเคลื่อนสี่ล้อเลยมันแบบเขาเราคือจะไปเลย
เออ ไปมันบ่ล่มดอก
ตรงนี้เอาเอาเอาบ่อยู่
ไปแล้วพี่น้อง
เอาเรียกมาไฟไปแน่ไปนี่เฮ้ย
ไปแล้วอายไส้ทะลุมิติอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นมาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาเล่นน้ำพญหยุดอีกก็มาเด้อบัดที่นี่อยู่ทงอยู่ทายพี่ละมันจังเย็นแต่หังว่ามีหมองนั่งเตียงพญหยุดกำลังเฮ็ด
วดเอาจักหน่อยไปดิวดเอาจักหน่อย
เตียงกำลังเฮ็ดจังได๋ก็ได้นั่งแท้แล้วพี่น้อง
โอเคปีหน้าเนี่ยว่าจิ
เออ
ปีหน้าปีสิมาเนี่ย
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนีสักก่อนพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง